สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Beyond Gravity นะครับ พื้นที่ที่เราจะมาสำรวจเรื่องราวสุดขอบฟ้าของจักรวาลกันแบบเจาะลึก วันนี้เรามีเรื่องของผู้มาเยือนรายล่าสุดเลยจากห้วงอวกาศระหว่างดาวมาฝากกันครับ วัตถุปริศนาชื่อว่า 3I/ATLAS เพิ่งค้นพบกันสดๆร้อนๆเลยปี 2025 นี้เอง แล้วก็นับเป็นวัตถุระหว่างดาวหรือ interstella object เนี่ยชิ้นที่ 3 เท่านั้นเองที่เราเคยเจอ ความน่าสนใจของ 3I/ATLAS เนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงที่ว่ามันเหมือนแคปซูลเวลาจากนอกระบบสุริยะเราเลย คืออาจจะเก่าแก่กว่าโลกหรือดวงอาทิตย์ของเราเป็นพันๆล้านปีเลยก็ได้ แล้วก็ดูเหมือนจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่ต่างจาก oumuamua ที่เคยมาเมื่อปี 2017 หรือ 2I Borisov ในปี 2019 อย่างชัดเจนเลย คำถามที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ อะไรที่ทำให้ 3I/ATLAS มันพิเศษขนาดนั้น และทำไมการมาถึงของมันถึงจุดประกายความตื่นเต้น แล้วก็มีข้อถกเถียงเยอะแยะเลยในหมู่นักดาราศาสตร์ ทั้งเรื่องความเร็วที่สูงลิ่ว วิถีโคจรที่ไม่ธรรมดา และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้หามหรือพวยที่มีพฤติกรรมแปลกๆของมันนะครับ เริ่มต้นกันที่จุดสตาร์ทเลยดีกว่าครับ การค้นพบนี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ค่ะ วัตถุนี้ถูกเจอครั้งแรกเลยเนี่ยวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2025 ค่ะ คนที่เจอคือกล้องโทรทรรศน์ Atlas นะคะ ชื่อเต็มๆก็ Asteroid Terrestrial Impacts Last Alert System อยู่ที่ประเทศชิลี ระบบ Atlas เนี่ยจริงๆ เป็นเครือข่ายกล้องที่นาซาเขาให้ทุนสนับสนุนอยู่แล้ว เอาไว้เฝ้าระวังวัตถุไกลโลก แต่ความพิเศษของกล้องที่ชิลีตัวนี้ คือมันสำรวจท้องฟ้าในบริเวณที่เรียกว่าระนาบกาแล็กซีหรือ Galactic Plane ได้ดี
อ๋อ ไอ้ตรงที่ดาวเยอะๆ สว่างๆ ที่กล้องอื่นไม่ค่อยอยากจะส่องไปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนั้นเลย ซึ่งปกติกล้องอื่นจะเลี่ยงกัน แต่กล้องนี้ทำได้ ตอนที่เจอ 3I/ATLAS เนี่ย มันอยู่ในทิศทางของกลุ่มดาวคนยิงธนู หรือ Sagittarius ค่ะ ตอนแรกสุดเลยเนี่ย มันได้ชื่อรหัสชั่วคราวไปก่อน คือ A11PL3Z
A11PL3Z
ทางการว่า 3I Atlas ตัว I ก็คือ Interstellar ส่วนเลข 3 ก็คือลำดับที่ 3 ที่เจอ อ๋อ แล้วก็ด้วยความที่มันมีลักษณะคล้ายๆดาวหาง คือมีโคม่า มีหาง ก็เลยได้ชื่อในระบบดาวหางด้วยว่า C 2025 N1 ค่ะ
แสดงว่าที่บอกว่ามาจากนอกระบบสุริยะในจุดชี้ขาดก็คือวงโคจรของมันเลยสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ วงโคจรของ 3I Atlas เนี่ย เป็นแบบไฮเพอร์โบลิกหรือไฮเพอร์โบลิกอย่างชัดเจนมาก ๆ แล้วก็มีความรีของวงโคจรหรือค่า eccentricity เนี่ย สูงมากอยู่ที่ประมาณ 6
6 แล้วเขาสูงกว่า 1 นี่ก็ถือว่าหลุดแล้วนะนี่ 6 เลย
ใช่ค่ะ สูงมาก คือค่ายิ่งสูงกว่า 1 มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งบอกว่าวัตถุมีพลังงานสูงเกินกว่าแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จะจับไว้ได้ ค่าประมาณ 6 นี่คือแบบสูงที่สุดค่าหนึ่งที่เคยวัดได้เลยสำหรับวัตถุประเภทนี้ พูดง่ายๆก็คือมันไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนดาวเคราะห์หรือดาวหางบ้านเรา แต่มันแค่แวะมาเยี่ยม คือพุ่งเข้ามาแล้วก็จะพุ่งออกไปตลอดกาลไม่กลับมาอีกแล้ว เป็นหลักฐานเชิงการเคลื่อนที่ที่ชัดเลยว่ามาจากระบบดาวอื่นค่ะ
พอพูดถึงพลังงานสูงก็ต้องนึกถึงความเร็วตามมาเลย มันเร็วแค่ไหนครับเทียบกับ 2 ตัวก่อนหน้านี้
เร็วมากจริง ๆ ค่ะ ตอนที่กำลังเข้ามาในระบบสุริยะชั้นในเนี่ย ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 58 กิโลเมตรต่อวินาที
58 กิโลเมตรต่อวินาที
ค่ะ หรือถ้าคิดเป็นไมล์ก็ราวๆ 130,000 ไมล์ต่อชั่วโมง
โห
ลองนึกภาพตามนะคะ ทุกๆ วินาทีเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าสนามฟุตบอล 580 สนามต่อกัน
โอ้โห นึกภาพตามแล้วเร็วมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งเร็วกว่า oumuamua ที่ประมาณ 26 กิโลเมตรวินาที แล้วก็ 2I borisov ที่ราวๆ 32 กิโลเมตรวินาทีอย่างเห็นได้ชัดเลย ความเร็วระดับนี้ก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่าไม่ได้เกิดในระบบสุริยะเราแน่ ๆ ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่เร็วนะครับ ผมได้ยินมาว่าขนาดกับอายุก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลย
ใช่เลยค่ะ คือการวัดขนาดนิวเคลียสตรงๆ จากไกลๆ มันก็ยากนะคะ อาจจะคลาดเคลื่อนได้ แต่จากการประเมินความสว่างสมบูรณ์ของมันเนี่ย นักดาราศาสตร์เขาคาดว่านิวเคลียสของ 3I Atlas อาจจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่ถึงประมาณ 10 กิโลเมตร
10 กิโลเมตร ใหญ่กว่า 2 อันแรก พอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใหญ่กว่า oumuamua และ borisov พอสมควร แล้วก็ทำให้มันเป็นวัตถุระหว่างดาวที่สว่างที่สุดที่เราเคยเจอมาด้วย ส่วนเรื่องอายุนะคะ อันนี้น่าทึ่งมากจริง
อืม
ๆ คือ มีการคาดการณ์เบื้องต้นว่ามันอาจจะเก่าแก่ถึง 10,000 ล้านปี
หมื่นล้านปี เก่ากว่าระบบสุริยะเราอีกเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ระบบสุริยะเราอายุแค่ประมาณ 4.6 พันล้านปีเอง อันนี้อาจจะหมื่นล้านปี หมายความว่ามันอาจจะก่อตัวขึ้นตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของจักรวาลเลย ก่อนดวงอาทิตย์เราจะเกิดซะอีก เหมือนเราได้เจอกับฟอสซิลน้ำแข็งโบราณของกาแล็กซี่เลยค่ะ
โห ฟังเรื่องอายุหมื่นล้านปีแล้วขนลุกเลยครับ นึกภาพไม่ออกเลยว่า มันเดินทางผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะมาถึงเรา แล้วเส้นทางการเดินทางผ่านระบบสุริยะเราครั้งนี้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง จะเข้ามาใกล้โลกหรือใกล้ดาวเคราะห์ดวงอื่นเป็นพิเศษไหม
ค่ะ 3I/ATLAS จะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด หรือจุด perihelion เนี่ยประมาณวันที่ 29-30 ตุลาคม ปี 2025 นี้ค่ะ ระยะห่างตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 หน่วยดาราศาสตร์ หรือ AU
1.4 AU ก็ประมาณวงโคจรดาวอังคาร
ใช่ค่ะ ไม่ได้ใกล้ดวงอาทิตย์มากเท่า oumuamua ที่เคยเข้าไปถึง 0.25 AU ส่วนเรื่องจะชนโลกไหม อันนี้สบายใจได้ค่ะ ไม่มีความเสี่ยงเลย มันจะอยู่ห่างโลกที่สุดประมาณ 1.6 AU
1.6 AU ก็ 200 กว่าล้านกิโลเมตร ห่างเยอะอยู่ครับ
ค่ะ ประมาณ 240-270 ล้านกิโลเมตร ห่างกว่าดวงจันทร์เรามาก ๆ
แต่เหมือนว่าถึงจะไม่ใกล้โลก แต่การที่มันเฉียดเฉียดดาวเคราะห์ดวงอื่นถึง 3 ดวง อันนี้สิครับที่เขาว่ามันน่าแปลก
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากในเชิงสถิติเลย คือเส้นทางของมันเนี่ยจะมีการเฉียดเข้าใกล้ดาวเคราะห์ถึง 3 ดวงเลยนะคะ ทั้งชั้นในและชั้นนอก เริ่มจากดาวอังคาร ช่วงต้นเดือนตุลาคม 2025 ห่างประมาณ 29-30 ล้านกิโลเมตร จากนั้นก็เฉียดดาวศุกร์เดือนพฤศจิกายน 2025 ห่างประมาณ 97 ล้านกิโลเมตร แล้วสุดท้ายก็จะผ่านใกล้ดาวพฤหัส เดือนมีนาคม 2026 ห่างประมาณ 54 ล้านกิโลเมตร
โหสามดวงเลย ทั้งอังคารศุกร์พฤหัส
ใช่ค่ะ การที่วัตถุจากนอกระบบสุริยะชิ้นเดียวเนี่ย จะบังเอิญมีวงโคจรที่เฉียดดาวเคราะห์ถึง 3 ดวงแบบนี้ แถมยังเคลื่อนที่เกือบจะขนานกับระนาบสุริยวิถีหรือ ecliptic ที่ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่โคจรอยู่ ถึงแม้จะสวนทางกันหรือ retrograde ก็ตามเนี่ย ถือว่าโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆค่ะ ทางสถิติอาจจะน้อยกว่า 1 ใน 20,000 ด้วยซ้ำค่ะ
1 ใน 20,000
เหมือนเราโยนลูกดอกข้ามกาแล็กซี่แล้วเกือบจะปักโดนเป้าเล็กๆ 3 เป้าติดกันเลย อะไรทำนองนั้น
โอ้โห โอกาสน้อยขนาดนั้นเลย มิน่าล่ะครับ นักดาราศาสตร์ทั่วโลกถึงได้ตื่นตัว ระดมกล้องส่องไปที่มันกันหมดเลย
แน่นอนค่ะ ตอนนี้กล้องโทรทรรศน์ระดับโลกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Gemini South ที่ชิลี เครือข่าย LCO ทั่วโลก กล้องอวกาศ James Webb หรือ JWST กล้อง VLT ของยุโรป กล้อง Hubble รวมถึงนักดาราศาสตร์สมัครเล่นอีกเยอะแยะเลย ต่างก็กำลังเร่งเก็บข้อมูลกันเต็มที่เลยค่ะ มีการแชร์ข้อมูลกันเร็วมาก ผ่านพวก The Astronomers Telegram อะไรพวกนี้
อือฮึ
แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือยานอวกาศที่โคจรรอบดาวอังคารอยู่ อย่างยาน Mars Express กับ TGO ของ ESA เนี่ย เขาก็เตรียมจะใช้เครื่องมือบนยานสังเกตการณ์ 3I Atlas ตอนที่มันผ่านใกล้ดาวอังคารเดือนตุลานี้ด้วย
โอ้โห ได้ดูแบบใกล้ ๆ เลย
ใช่ค่ะ ถือเป็นความร่วมมือครั้งใหญ่ของวงการดาราศาสตร์โลกเลยค่ะ
ทีเนี้ยพอเราเห็นมันจากข้างนอกแล้ว ทั้งโคม่าทั้งหาง ถ้าเรามองลึกลงไปในองค์ประกอบทางเคมีที่ทำให้เกิดกิจกรรมพวกนั้นล่ะครับ รวมถึงพฤติกรรมแปลก ๆ ที่สังเกตเห็น มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ เหมือนตรงเนี้ยจะเริ่มเป็นส่วนที่ลึกลับซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เข้าสู่ประเด็นที่น่าฉงนที่สุดแล้วค่ะ อย่างแรกเลย ยืนยันว่ามันมีกิจกรรมแบบดาวหางจริง ๆ คือมีการปล่อยฝุ่น ปล่อยก๊าซออกมา เป็นโคม่าฟุ้งๆรอบนิวเคลียส แล้วก็มีหางทอดยาวออกไป วัดความยาวได้มากกว่า 25,000 กิโลเมตร ก็บอกว่ามีน้ำแข็งระเหยเมื่อโดนแสงอาทิตย์ ส่วนเรื่องความสว่างกับการหมุน อย่างที่บอกว่ามันสว่างที่สุดเท่าที่เคยเจอมา แล้วข้อมูลจากกล้อง LCO ก็ชี้ว่ามันหมุนรอบตัวเองด้วยค่าประมาณ 29 ชั่วโมง
29 ชั่วโมง
แต่ที่แปลกคือ ความสว่างมันแทบจะไม่เปลี่ยนเลยตลอดการหมุน เปลี่ยนแค่ประมาณ 0.2 แมกนิจูดเท่านั้นเอง
0.2 แมกนิจูดคือน้อยมาก แทบไม่กระพริบเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ น้อยมาก ๆ ต่างจาก oumuamua ที่ความสว่างแกว่งไปมาเยอะมาก ซึ่งบอกว่ามันยาวๆ รีๆ แต่ 3I Atlas นี่อาจจะกลมกว่าหรือพื้นผิวสม่ำเสมอกว่า ส่วนสีของมันก็พบว่ามีสีแดงกว่าดวงอาทิตย์ คล้ายๆกับ borisov แล้วก็ดาวเคราะห์น้อยประเภท D แถวๆบ้านเราค่ะ
แล้วเรื่ององค์ประกอบทางเคมีล่ะครับ ตรงนี้มีอะไรที่ไม่เหมือนดาวหางปกติบ้าง
ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นปริศนาสำคัญเลย คือกล้อง JWST ที่เก่งเรื่องวิเคราะห์เคมีด้วยอินฟราเรดเนี่ยเขาไปวัดสเปกตรัมของโคมาแล้วก็เจอสิ่งที่ประหลาดใจมาก คือสัดส่วนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 เทียบกับไอน้ำเนี่ยสูงถึงประมาณ 8 ต่อ 1 เลยค่ะ
8 ต่อ 1 ปกติมันควรจะเท่าไหร่ครับ
ปกติดาวหางในระบบสุริยะเราส่วนใหญ่จะมี CO2 แค่ประมาณ 0.1 ถึง 2 เท่าของน้ำเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห นี่ 8 เท่า เยอะกว่ากันเยอะเลย
ใช่ค่ะ เยอะผิดปกติมาก ๆ แล้วข้อมูลยังเหมือนจะชี้ด้วยว่า CO2 ส่วนใหญ่มันถูกปล่อยออกมาจากด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ด้วย
การมี CO2 เยอะขนาดนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับบ้านเกิดมาได้บ้างครับ แสดงว่าสูตรสร้างดาวหางที่เราคุ้นเคยอาจจะใช้ไม่ได้กับที่อื่น
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ สัดส่วน CO2 ที่สูงขนาดนี้ อาจจะบอกว่า 3 Atlas เนี่ยมันก่อตัวในที่ที่เย็นมาก ๆ เย็นกว่าที่ที่ดาวหางส่วนใหญ่ในระบบสุริยะเราเกิด แล้วก็อาจจะอยู่ในบริเวณที่อุดมด้วยคาร์บอนมากกว่าด้วย สภาพแวดล้อมแบบนี้อาจจะเจอได้ในจานกำเนิดดาวเคราะห์รอบๆ ดาวฤกษ์ประเภทอื่น เช่นดาวแคระแดงที่เย็นกว่าดวงอาทิตย์เรา
อ๋อ คล้ายๆที่เคยมีคนคิดเกี่ยวกับ borisov
ใช่ค่ะ คล้ายๆกัน แต่ว่านั่นยังไม่ใช่เรื่องประหลาดทั้งหมดนะคะ กล้อง VLT ที่ชิลียังเจอสิ่งที่แปลกกว่านั้นอีกในโคม่า คือเจออะตอมของนิกเกิล Ni ในปริมาณที่ค่อนข้างมาก แต่ในขณะเดียวกันกลับแทบไม่เจอไอออนของเหล็ก Fe เลย ทั้งที่ปกติสองธาตุนี้มันควรจะมาคู่กันในดาวหาง
นิกเกิลก็ไม่มีเหล็ก ปกติมันต้องมาด้วยกันใช่ไหมครับ เพราะคุณสมบัติมันคล้ายๆกัน
ใช่เลยค่ะ ปกติมันจะมาด้วยกันในสัดส่วนค่อนข้างคงที่ เพราะจุดหลอมเหลว พฤติกรรมเคมีมันคล้ายกัน การเจอนิกเกิลเดี่ยวๆแบบเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนในดาวหางเลยค่ะ
โห อันนี้แปลกจริงครับ แล้วเรามั่นใจผลตรวจวัดจากไกลๆขนาดนี้แค่ไหนครับ
ก็เป็นคำถามที่ดีค่ะ การวัดจากไกลๆมันก็มีความท้าทาย แต่ว่านี่เป็นการวัดจากกล้องระดับโลกอย่าง VLT ด้วยเครื่องมือละเอียดสูง แล้วผลก็ค่อนข้างชัดเจนสม่ำเสมอในการสังเกตหลายครั้ง แน่นอนว่าเขากำลังตรวจสอบวิเคราะห์กันอย่างละเอียดอยู่ แต่เบื้องต้นก็ถือว่าเป็นผลที่น่าประหลาดใจและสำคัญมาก ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ดูเหมือนว่าอัตราการปล่อยทั้งนิกเกิลทั้ง CO2 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วมากเมื่อ 3I Atlas เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น ซึ่งอาจจะบอกว่ากลไกการปล่อยมันซับซ้อนกว่าแค่การระเหิดน้ำแข็งธรรมดาธรรมดา อาจจะมีกระบวนการอื่นมาเกี่ยวด้วย
แล้วยังมาเจอเรื่องพฤติกรรมประหลาดของหางหรือพวยที่ว่ามันชี้ผิดทิศผิดทางอีก อันนี้คือยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นอีกปริศนาใหญ่ที่เชื่อมโยงกัน จากภาพถ่ายความละเอียดสูง ทั้งจาก Hubble Gemini แล้วก็ Lowell Discovery Telescope เนี่ย เห็นตรงกันหมดเลย คือพวยหรือหางหลักของ 3I/ATLAS แทนที่จะชี้ออกห่างจากดวงอาทิตย์ตามปกติ ที่แรงดันรังสี ลมสุริยะควรจะผลักไป แต่มันกลับชี้เข้าหาดวงอาทิตย์
ชี้เข้าหาดวงอาทิตย์
ใช่ค่ะ นอกจากทิศทางจะแปลกแล้ว ลักษณะพวยมันยังดูเป็นก้อนๆ blobby เหมือนมีวัสดุถูกพ่นออกมาเป็นลำต่อเนื่อง จากด้านที่โดนแดดโดยตรง แล้วฝุ่นในพวยนี้ก็ดูเหมือนจะ ค่อนข้างหนัก คือไม่โดนลมสุริยะพัดปลิวไปง่ายๆ แต่กลับเคลื่อนที่ต้านแรงดันรังสีได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ พวยชี้เข้าหาดวงอาทิตย์นี่ มันสวนทางกับความเข้าใจพื้นฐานเรื่องดาวหางเลยนะครับ ปกติมันต้องถูกผลักออกไปสิ แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามอธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ถูกต้องค่ะ สวนทางกับความเข้าใจเดิมๆเลย ความพยายามแรกก็คือการปรับแก้แบบจำลองดาวหางมาตรฐาน เช่น ลองใส่สมมุติฐานว่านิวเคลียสมันอาจจะหมุนแปลกๆ หรือมีหย่อมน้ำแข็งที่ระเหิดง่ายเป็นพิเศษ แล้วพ่นเจ็ตออกมาในทิศทางเฉพาะ แต่จนถึงตอนนี้แบบจำลองพวกนั้นก็ยังอธิบายทั้งรูปทรง การคงอยู่ แล้วก็ทิศทางของพวยที่ชี้เข้าหาดวงอาทิตย์ได้ไม่สมบูรณ์ คือแรงที่ต้องใช้ผลักวัสดุสวนทางกับแสงอาทิตย์เนี่ย มันดูจะสูงเกินกว่าแรงจากการระเหินน้ำแข็งปกติจะทำได้ค่ะ
พอพูดถึงแรงผลักดัน ก็เลยมาถึงเรื่องความเร่งที่ไม่ใช่จากแรงโน้มถ่วงที่ตรวจพบด้วยใช่ไหมครับ มันเกี่ยวกันยังไง
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ เพราะจากการตามตำแหน่งของ 3I/ATLAS อย่างแม่นยำเนี่ย นักดาราศาสตร์พบว่าการเคลื่อนที่มันเบี่ยงเบนไปนิดหน่อย จากเส้นทางที่ควรจะเป็นถ้าคิดแค่แรงโน้มถ่วงอย่างเดียว ความเบี่ยงเบนนี้เรียกว่าความเร่งที่ไม่ใช่จากแรงโน้มถ่วงหรือ non-gravitational acceleration ขนาดเล็กมากแต่วัดได้อย่างมีนัยสำคัญ และจุดสำคัญที่สุดคือทิศทางของความเร่งพิเศษเนี่ยมันชี้เข้าหาดวงอาทิตย์ ซึ่งสอดคล้องพอดีกับทิศทางของพวยที่เราเห็นในภาพถ่ายเลยค่ะ
อ้าว อันนี้ต่างจาก oumuamua ชัดเจนเลย ตอนนั้น oumuamua ก็มีความเร่งนี้ แต่ทิศทางมันชี้ออกจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ oumuamua ก็มีแต่ชี้ออก ซึ่งตอนนั้นก็เถียงกันเยอะ แต่ก็ยังพอมีคำอธิบายที่เป็นไปได้ เช่นการคายก๊าซที่มองไม่เห็น หรือแรงดันรังสีดันรูปทรงแบนๆของมัน แต่สำหรับ 3I/ATLAS เนี่ย การที่ความเร่งมันชี้เข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้การอธิบายด้วยโมเดลคายก๊าซแบบดาวหางปกติยิ่งยากขึ้นไปอีก แต่ยังไงก็ตามนะคะ การคำนวณวงโคจรของ 3I/ATLAS เนี่ยจะแม่นยำขึ้นเยอะเลย ถ้านำค่าความเร่งเนี้ยใส่เข้าไปในแบบจำลองด้วย แบบจำลองที่ดูจะเข้าท่าที่สุดตอนนี้ ชี้ว่าอาจจะมีเจ็ตที่พุ่งเน้นเข้าหาดวงอาทิตย์โดยเฉพาะ ซึ่งปล่อยอนุภาคที่ค่อนข้างหนักออกมาเป็นหลัก แรงขับที่คำนวณได้จากความเร่งนี้อยู่ที่ประมาณ 0.4 มิลลินิวตัน ซึ่งก็น่าสนใจว่ามันใกล้เคียงกับแรงขับของเครื่องยนต์ไอออนที่ใช้ในยานอวกาศบางประเภทค่ะ
พอมีคำว่าแรงขับกับเครื่องยนต์ไอออนเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เลยไม่แปลกที่จะมีบางคนเริ่มคิดไปไกลถึงเรื่อง เทคโนโลยีต่างดาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้กลายเป็นเรื่องร้อนแรงแล้วก็ถกเถียงกันเยอะเลย มีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่ม โดยเฉพาะ professor อาวีโลบที่ Harvard ซึ่งเคยเสนอแนวคิดคล้ายๆกันกับ oumuamua มาก่อน เขาก็ตีความว่าพฤติกรรมต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย ทั้งพวยชี้เข้าหาดวงอาทิตย์ ทั้งความเร่งทิศทางเดียวกัน มันชวนให้นึกถึงแรงขับเคลื่อนประดิษฐ์มากกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ก็คือเหมือนยานยนต์ที่กำลังเบรกอะไรทำนองนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาเสนอว่ามันอาจจะเป็นยานสำรวจของต่างดาวที่ใช้เครื่องยนต์บางอย่าง เช่น Ion Engine ในการเบรกตอนเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ อาจจะเพื่อใช้ประโยชน์จาก Oberth Effect คือจุดเครื่องยนต์ตอนใกล้ๆ เพื่อเปลี่ยนวงโคจร หรือเก็บเกี่ยวพลังงานอะไรก็ว่าไป รูปทรงของพวยที่ดูแคบๆ พุ่งเป็นลำ ก็ถูกเอาไปเปรียบกับไอเสียเครื่องยนต์ด้วย
แต่ก็ต้องย้ำกันตรงนี้นะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยว่า นี่เป็นแค่การตีความแบบคาดเดา ยังไม่มีข้อสรุปแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานโดยตรงเลยใช่ไหมครับ อย่างเช่นก๊าซซีนอนที่เป็นเชื้อเพลิง ion engine ทั่วไป ก็ไม่ได้ตรวจพบจาก 3I/ATLAS เลย
ถูกต้องค่ะ ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรมายืนยันเรื่องเทคโนโลยีต่างดาวได้เลย การไม่เจอซีนอนก็ใช่ แต่ในทางทฤษฎีก็อาจจะมีเชื้อเพลิงอื่น หรือใช้กลไกอื่น เช่นเอา CO2 หรือนิกเกิลที่เจอเยอะๆ มาทำให้เป็นไอออน แล้วเร่งความเร็ว ซึ่งก็ยังเป็นแค่แนวคิด ประเด็นนี้ต้องมองด้วยความระมัดระวังมากๆ ค่ะ อย่างที่นีลเดอร์กราสไทสันเขาเคยพูดถึงแนวโน้มที่เรียกว่า Alien of the Gaps หรือ alien แทนที่ช่องว่างความรู้
คล้ายๆ God of the Gaps ในอดีต
ใช่ค่ะ คล้ายๆกัน คือพอเราเจออะไรที่ซับซ้อน หรือยังอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบันไม่ได้ ก็มักจะมีแนวโน้มที่จะกระโดดไปหาคำอธิบายที่ดูน่าตื่นเต้นหรือเหนือธรรมชาติไปเลย อย่างในอดีตก็เป็นพระเจ้า ปัจจุบันก็อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาว
หมายความว่าเราไม่ควรรีบสรุปว่าเป็นฝีมือ alien เพียงเพราะว่าเรายังหาคำอธิบายธรรมชาติที่ลงตัวได้ในตอนนี้
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญของวิทยาศาสตร์ คือการยอมรับว่าเรายังไม่รู้ แล้วก็อดทน ค้นคว้าหาคำอธิบายที่เป็นไปได้ต่อไป โดยใช้หลักฐาน การตรวจสอบซ้ำ ไม่ใช่รีบสรุปเพื่อความตื่นเต้น วัตถุระหว่างดาวอย่าง 3I/ATLAS เนี่ย มันค่อนข้างใหม่สำหรับเรานะคะ เราควรจะคาดหวังอยู่แล้วว่า มันอาจจะมีอะไรที่ต่างจากดาวหาง ดาวเคราะห์น้อยในบ้านเรา ซึ่งเกิดในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน การเจอความแปลกพวกนี้ แม้จะยังอธิบายได้ไม่ทันที แต่มันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับความหลากหลายของวัตถุตามธรรมชาติในกาแล็กซีเราก็ได้ค่ะ อาจจะมีฟิสิกส์เคมีของดาวหางที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ค่ะ ดังนั้นตามแนวคิดของไทซอนเนี่ย สมมุติฐานเรื่องเทคโนโลยีต่างดาว ควรจะเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ หลังจากเราพยายามหาคำอธิบายธรรมชาติทุกทางแล้วแต่ยังไม่ได้ ค่าเริ่มต้นควรจะเป็นการมองหาคำอธิบายธรรมชาติ ที่เราอาจจะยังเข้าใจไม่ดีพอ มากกว่าจะสรุปว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นมุมมองที่สมเหตุสมผลมากครับ แล้วในภาพรวมการศึกษา 3I/ATLAS ครั้งนี้ไม่ว่าจะสรุปออกมาเป็นอะไรก็ตามเนี่ย มันจะให้บทเรียนหรือความรู้อะไรที่สำคัญกับเราบ้างครับ
โอ้ มีคุณค่ามหาศาลเลยค่ะ อย่างแรกเลยองค์ประกอบทางเคมีที่ไม่ธรรมดาของมัน โดยเฉพาะ CO2 กับนิกเกิลที่สูงผิดปกติเนี่ย จะเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์สร้างภาพที่ชัดขึ้น เกี่ยวกับความหลากหลายของสภาพแวดล้อม กระบวนการสร้างดาวเคราะห์ในระบบดาวอื่น ว่ามันต่างจากพิมพ์เขียวของระบบสุริยะเรายังไง อย่างที่สองพลศาสตร์ที่แปลกๆของมัน ทั้งความเร่งเข้าหาดวงอาทิตย์ ทั้งพวยที่ชี้ทางเดียวกัน จะเป็นกรณีศึกษาสำคัญที่ท้าทายความเข้าใจเราเรื่องฟิสิกส์ดาวหาง กิจกรรมบนพื้นผิวกลศาสตร์วงโคจรมากๆ อาจจะนำไปสู่การปรับปรุงแบบจำลอง หรือเจอ กลไกกายภาพใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดถึงก็ได้ แล้วสุดท้ายการเจอชิ้นที่ 3 นี้ก็ช่วยให้นักดาราศาสตร์ปรับปรุงการประมาณค่าความหนาแน่นของวัตถุพวกนี้ในกาแล็กซีเราได้แม่นขึ้น ซึ่งตอนนี้คาดคร่าวๆว่าอาจจะมีประมาณ 0.001 วัตถุต่อลูกบาศก์ AU
จะน้อยกว่าที่เคยคิดไว้นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ อาจจะน้อยกว่าที่เคยคาดไว้บ้าง แต่ด้วยกล้องโทรทรรศน์รุ่นใหม่อย่าง Vera Rubin Observatory ที่กำลังจะเริ่มสำรวจท้องฟ้าครั้งใหญ่เนี่ย เราอาจจะเจอวัตถุพวกนี้ได้บ่อยขึ้นมากๆ อาจจะปีละหนึ่งวัตถุหรือมากกว่านั้นเลยก็ได้ ซึ่งก็จะทำให้เรามีตัวอย่างให้ศึกษามากขึ้นค่ะ
แล้วถ้ามองไปในอนาคตอันใกล้นี้ มีช่วงเวลาไหนที่นักดาราศาสตร์กำลังจับตามอง 3I/ATLAS เป็นพิเศษไหมครับ
ช่วงสำคัญที่สุดช่วงหนึ่งกำลังจะมาถึงในไม่กี่เดือนนี้เลยค่ะ คือช่วงที่ 3I Atlas โคจรไปอยู่หลังดวงอาทิตย์ เมื่อมองจากโลก หรือ Solar Conjunction จะเกิดช่วงปลายเดือนตุลาคม 2025 หลังจากผ่านจุดใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดไปแล้ว ช่วงนี้เองที่เราจะสังเกตมันไม่ได้โดยตรงจากโลก เพราะโดนแสงอาทิตย์บัง
อ๋อ เหมือนมันหลบไปหลังม่าน
ใช่ค่ะ แล้วมันยังเป็นช่วงที่วัตถุมีพลังงานจลน์สูงสุด โดนความร้อนแรงโน้มถ่วงจากดวงอาทิตย์เต็มๆด้วย ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับมัน เช่น แตกตัว เปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนวิถีโคจร ก็น่าจะเกิดช่วงนี้แหละค่ะ นักดาราศาสตร์ทั่วโลกก็เลยรออย่างใจจดใจจ่อ ที่จะสังเกตมันอีกครั้งตอนที่มันโผล่พ้นจากหลังดวงอาทิตย์มาให้เห็น อีกทีช่วงต้นเดือนธันวาคม 2025 เพื่อดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มันรอดมาได้ในสภาพไหน
น่าติดตามมาก ๆ ครับ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจฟังอยู่อาจจะมีกล้องโทรทรรศน์ส่วนตัว อยากจะลองส่องหาเจ้าวัตถุนี้ด้วยตัวเองบ้างพอจะมีโอกาสไหมครับ
มีโอกาสค่ะสำหรับคนที่มีกล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดินขนาดกลางถึงใหญ่หน่อยสัก 8 นิ้วขึ้นไปนะคะ จะสามารถสังเกต 3I/ATLAS ได้ในช่วงเดือนกันยายน ถึงประมาณกลางๆเดือนตุลาคมนี้ก่อนที่มันจะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากไปแล้วหายไปช่วง solar conjunction จากนั้นมันจะกลับมาให้เห็นอีกทีในท้องฟ้าช่วงเช้ามืด ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2025 เป็นต้นไป แต่ความสว่างก็จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ค่ะ ส่วนตำแหน่งที่แน่นอนบนท้องฟ้าแต่ละวันสามารถเช็คได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ ผ่านเว็บไซต์ JPL Horizons ของ NASA เขาจะมีข้อมูลพิกัดอัปเดตอยู่ตลอด
เยี่ยมเลยครับ วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องราวของผู้มาเยือนลึกลับ 3I/ATLAS กันไปพอสมควรเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งครับ คุณสมบัติที่ไม่ธรรมดาที่เราเจอในวัตถุระหว่างดาว 2-3 ชิ้นแรกที่เราเจอเนี่ย ทั้ง oumuamua ที่รูปร่างแปลก ความเร่งอธิบายยาก แล้วก็ 3I/ATLAS ที่มีเคมีประหลาดพวยชี้เข้าหาดวงอาทิตย์ มันอาจจะกำลังบอกใบ้เราอยู่หรือเปล่าครับว่า วัตถุระหว่างดาว โดยทั่วไปเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างโดยพื้นฐานจากวัตถุที่เราคุ้นเคยในระบบสุริยะเราอย่างสิ้นเชิง บางทีพวกมันอาจจะถูกสร้างขึ้นจากสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เคมีที่ต่างกันสุดขั้ว หรือเกิดจากกระบวนการที่เรายังไม่เคยคาดคิดถึงมาก่อนเลยก็เป็นได้ ลองคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าชื่นชอบเนื้อหาการสำรวจอวกาศแบบเจาะลึกอย่างนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Beyond Gravity กดถูกใจแล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ